หลักการทำงานของเครื่อง NanoAir เครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่องจะปล่อยประจุ OH ลบออกมาภายในห้องโดยสารรถยนต์ ซึ่งตัวประจุ OH ลบนี้เมื่อเจอกับฝุ่นที่มีประจุบวกแล้ว เจ้าตัวประจุ OH ลบนี้ก็จะไปจับกับฝุ่นที่มีประจุบวก แล้วทำให้โมเลกุลของฝุ่นนั้นมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น เมื่อโมเลกุลรวมตัวกันแล้ว มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นแล้ว ตัวฝุ่นก็จะตกลงสู่พื้นห้องโดยสาร ไม่ฟุ้งกระจาย ไม่ทำให้เราหายใจเอาฝุ่นเข้าไปนะครับ
สำหรับหลักการในการกำจัดแบคทีเรียนั้น เจ้าตัว OH ลบตัวเดียวกันเนี่ยแหละ จะไปดึงประจุไฮโดรเจนซึ่งเป็น H บวก ซึ่งเป็น DNA ที่มีอยู่ในตัวแบคทีเรียออกมา 1 ตัวทำให้แบคทีเรียตัวนั้นขาดไฮโดรเจน เมื่อขาดไฮโดรเจน แบคทีเรียตัวนั้นก็จะตาย และต่อจากนี้คือวิธีการจำลองเพื่อให้เห็นถึงการกำจัดแบคทีเรียของกล้วย และขนมปังชิ้นเดียวกันนำมาแบ่งครึ่ง รูปทางด้านซ้ายจะมี NanoAir และรูปทางด้านขวาคือสภาวะอากาศปกติที่ไม่มี NanoAir เราได้ทำการบันทึกและถ่ายรูปในทุกๆวัน จะสังเกตได้ว่ารูปทางด้านขวาจะมีแบคทีเรียค่อนข้างเยอะ ส่วนรูปในด้านซ้ายที่มี NanoAir แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากแบคทีเรียไม่สามารถเจริญเติบโตได้ครับ MG NanoAir เครื่องนี้มีผลการทดสอบและยืนยันผ่านมาตรฐาน SGS ด้วยการกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้มากถึง 96.7 ไมโครกรัมต่อตารางเมตร ลดการปนเปื้อนของแบคทีเรียได้มากถึง 80% จากจำนวนโคโลนีที่นับได้ต่อลูกบาศก์เมตร และมีส่วนช่วยในการเพิ่มโอโซนได้ถึง 0.0032 ppm สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจชุดฟอกอากาศแบบ NanoAir Plus อากาศบริสุทธิ์ในห้องโดยสาร สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการ MG ทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ